เอาล่ะครับพี่น้องสำหรับนกพงศกรนะครับผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับ ออกมาโพสต์เว้าถึงความประทับใจของชีวิต ของนกพงศกรเองครับพี่น้องอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องอ๊ะอายสกลพร เอฟ ซี หมอลำเสียงหกนกพงศกร สู่คู่สู่คนครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วยังบ่ทันได้ติดตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่อย่างต่อเนื่องครับ สำหรับนกพงศกรนะครับพี่น้องเนาะ เป็นผู้บริหารวงหมอลำเสียงหกนกพงศกร ฤดูกาลปีที่ห้าถือว่าการเปิดฤดูกาล เกินคาด อีหลีครับพี่น้องซึ่งนกพงศกรได้ออกมาโพสต์มาเว้าถึงความประทับใจในชีวิตบ่ได้คาดหวังอิหยังหลายปานใดขอให้ได้ ส่ำปีที่แล้ว ส่ำนี้ก็ภูมิใจแล้ว ช่วงวันที่สี่ตุลาคมซึ่งเป็น มื้อที่เปิดวงของคณะหมอลำเสียงหกนกพงศกร แล้วสิ่งที่เพิ่นประทับใจก็คือแฟนคลับแฟนเพลงบ่คิดว่าจะมาหลายขนาดนี้ล่าสุดนี่แหละครับพี่น้องบอสนกหมอลำเสียงหกนกพงศกรนะครับเพิ่นก็ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพงศกรแสนปากดีว่าจังซี่ครับพี่น้อง ความประทับใจที่สุดในชีวิตของผมสี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ด เป็นฤดูกาลเสียงวิหกนกพงศกรปีที่ห้า ที่สนามโรงเรียนบ้านขอดอนแคน อันดับแรกผมไม่คิดว่าแฟนๆจะมาเยอะขนาดนี้ ทางมาก็มายาก ผมพูดกับบอสนุ ว่า ได้คนเท่าปีที่แล้วก็พอใจแล้ว ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังจริงๆ คนหน้างานเยอะกว่าปีที่แล้วเท่าตัว คนในกลุ่มก็เยอะกว่าปีที่แล้วเท่าตัว สรุปร้านแตกตั้งแต่ห้าทุ่ม ที่ช็อกไปกว่านั้นแฟนๆมาจากกทมมาจากต่างประเทศก็มีเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงาน ด้วยความที่ผมหมกมุ่นอยู่แต่กับงาน ทั้งผมและแอดมินไม่ได้ไปตอบไปคุยในบ้านฮักเลย ผมเลยไม่ได้คาดหวังกับมาลัยเลยจริงๆ ขอแค่ได้เห็นพระเอกนางเอกน้องๆผมได้ ผมก็มีความสุขแล้ว แต่พอผมออกมาช่วงโชว์และช่วงเต้ยลา มาลัยมาจากไหนผมตกใจมากๆกราบขอบพระคุณมาลัยจากทุกๆบ้านที่มอบให้นกนะครับรักแท้มีอยู่จริงๆขอบคุณที่รักเสียงหกนกพงศกรลูกชาวนานะครับและก็รูปหัวใจสีแดงครับพี่น้อง นี่คือความประทับใจที่สุดในชีวิตของนกพงศกรนะครับเพิ่นก็บ่ได้คาดหวังอีหยังแล้วก็เห็นแฟนคลับแฟนเพลง ในไลฟ์สตรีมหรือกลุ่มปิดนะครับพี่น้องหลายกว่าเท่าโตแล้วก็หน้างานอีกพี่น้องก็หลายกว่าเท่าโตคือกัน นี่ครับพี่น้องความภาคภูมิใจผู้ที่เฮ็ดวงหมอลำบอร์ดผู้บริหารสิ่งที่เฮ็ดแล้วมีความสุขก็คือการโชว์การแสดงสคริปต์ต่างๆเฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงได้เบิ่งแล้วได้เกิดความประทับใจแล้วนี่แหละครับคือความสุขความที่เฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ม่วนกันนะครับหลังจากที่เพิ่นโพสต์ลงไปแล้วนะครับก็มีแฟนคลับแฟนเพลงครับพี่น้องเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสนั่นเลยทีเดียวนี่ครับผู้นี้ก็บอกว่ามีแต่คนรักมากมายคนที่ไม่รักนับคนได้สู้ต่อไปนะลูกชายแม่คนนี้จะคอยเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอเพราะลูกคือลูกแม่จึงทุ่มเทให้ได้อย่างภูมิใจที่สุดสู้ต่อไปทาเคชิของแม่รักลูกเสมอครับพี่น้องอ่านี่ผู้นี้ก็ว่าสนับสนุนลูกชายตลอดมาค่ะรักที่สุดแม่แม่ต่างจังหวัดกามาทุกสารทิศต่างมาเพื่อให้กำลังใจเสียงหกวันเปิดฤดูกาลปีห้าปังปังแน่ครับพี่น้องอ่าอย่างผู้นี้ก็ว่าสุดยอดและที่สุดครับบอสเพิ่นว่าปังทั้งหน้างานและกลุ่มปิดขอให้บอสทั้งสองร่ำรวยร่ำรวยปลดหนี้หมดภายในปีนี้นะครับอ่านะครับนี่คือเป็นกำลังแรงใจจากแฟนคลับแฟนเพลงเนาะอ่าผู้นี้ก็ว่ารักแท้ที่มาจากใจไม่มีอะไรแอบแฝงมีความสุขที่ได้เห็นลูกๆเสียงหกปีห้าปังมากเก่งทุกคนอ่านะครับอ่าผู้นี้ก็ว่าเพราะรักลูกชายใกล้ไกลก็ไม่หวั่นอยู่หน้าเวทีสุดยอดจริงๆค่ะอ่าครับผู้นี้ก็ว่ารักนะครับรักที่สุดครั้งแรกที่นั่งรถไฟไปหาบักลาย้อนว่าฮักย้อนว่าคิดฮอดกำลังใจมีให้คนเก่งเสมอจะเคียงข้างแบบนี้ตลอดไปรักเสียงหกนกพงศกรอ่าผู้นี้ก็ว่ายินดีกับบอสทั้งสองจ้าอ่าผู้นี้ก็ว่าปีที่ห้าเป็นปีทองของเสียงหกจริงๆปังบุริเยมากๆดีใจด้วยค่ะทุกคนทุ่มเทกับงานจริงๆผลงานออกมาได้ดีมากๆชื่นชมทุกๆคนครับอ่านะครับนี่ก็คือเป็นอ่าแฟนคลับแฟนเพลงเนาะเพิ่นได้ส่งกำลังใจแล้วก็ได้อ่ามอบความห่วงใยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทางด้านบอส นกผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหกเนาะครับพี่น้องเนาะนะหลายๆคนก็บอกว่านี่ครับขอให้โชคดีโด่งดังทั่วประเทศทั่วโลกรวยๆค่ะรักษาสุขภาพด้วยค่ะ อ่า นี่แหละครับพี่น้องโอ้โหถือว่าวันที่สี่เปิดวง ล้านแตกตั้งแต่หาทุ่มถือว่าเป็นปีทองของหมอลำเสียงหกนกพงศกรเลยก็ว่าได้ครับในฤดูกาลปีที่ห้านี้เนาะครับพี่น้องเนาะซึ่งถือว่าเป็นการ ลงทุนนับสิบล้านเลยทีเดียวครับเพื่อ อ่างานอลังการงานโชว์เนี่ยนะครับพี่น้อง อ่าก็ถือว่าเป็นกำไรแฟนคลับแฟนเพลงได้นะครับอยู่หน้าเวทีได้เบิ่งนะครับการแสดงโชว์ที่อลังการนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับก็ถือว่า เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงเนาะครับ ได้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะครับโดยเฉพาะน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่นะครับถือว่าเป็นเด็กมีความสามารถที่เกินวัย ถือว่า เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลง คอย support คอยติดตามสนับสนุนน้องอ๊ะอายมาโดยตลอดและก็รวมไปถึงศิลปินทุกคนและก็คณะหมอลำเสียงหกนกพงศกรนำเนาะครับพี่น้องเนาะถือว่า เป็นปีทองอีหลีเนาะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลพี่น้อง นี่แหละครับ อ่ะนะครับเป็น สาระดีๆที่บ่าวเอได้นำเสนอมาฝากพี่ฝากน้อง มาคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับพบกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ